เอ๊ะเอ๊ะหรือนี่จะเป็นข่าวดีให้กับสาวก F สิบหก Block เจ็ดสิบ กันนะ เพราะดูท่าทีของพี่โย่งหรือนายกเศรษฐาทวีสินของเราแล้วเนี่ย เหมือนจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งอเมริกาอยู่ใช่ย่อยเลย หลังจากที่มีการเข้ามาพบแล้วก็เสนอดีลใหม่นะครับของทางประเทศอเมริกานะครับที่ได้มาเข้าพบนายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และก็ยังยื่นหนังสือให้กับนายกเศรษฐาอีกด้วย เมื่อได้รับของอะไรต่างๆมาจึงทำให้ดูว่านายกเศรษฐานี้จะไม่รีบตัดสินใจในการซื้อ Grippen เลย ทั้งๆที่ตัวเองพูดไว้ว่าอะไรก็แล้วแต่หน่วยผู้ใช้รู้ดีที่สุด และก็ต้องตามหน่วยผู้ใช้ ซึ่งหน่วยผู้ใช้ก็คือทอถูกไหมทอก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าต้องการ Grippen แต่ทว่าครับนายกก็ยังบอกว่าเดี๋ยวรอไปก่อนได้ไหมล่ะ รอให้เขาเสนอมามากกว่านี้ก่อน เออ ซึ่งมันก็เอ็นเอียงและเป็นข่าวดีให้กับสาวก F สิบหก นะครับ จากเรื่องราวเรื่องนี้ แอดเอาอะไรมาพูดอีกแล้วเนี่ย แอดมั่วหรือเปล่าเนี่ย เออ ผมจะมั่วหรือเปล่านะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันครับ
Don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos.
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังและวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดซื้อเครื่องบินเนี่ยนะครับ ได้ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วก่อนหน้านี้ ว่าไทยเราควรจะซื้อเครื่องบินอะไรดีจนมาถึงขั้นที่ว่าทอตัดสินใจแล้วว่าเลือก Grippen จนมาถึงจุดนี้ครับ จุดที่นายกรัฐมนตรีของเราจะตัดสินใจว่าซื้อเครื่องบินรุ่นไหนดี เมื่อฟังจากเสียงทอมันชัดเจนแล้วว่าเป็น Grippen E Grippen F นะครับ แต่เมื่อนายกรัฐมนตรีคือคนตัดสินใจคนสุดท้าย นั่นก็ต้องมาดูอีกครับว่าพี่โย่งของเราจะตัดสินใจไปทางไหนครับ ซึ่งนะครับตามรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยได้เล่าไปว่าสหรัฐเขาส่งดีลใหม่มาให้น่ะ มันคืออะไรถูกไหม ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนั้นนะครับ นายโรเบิร์ตโกเดก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับ ได้มีการเข้าพบนายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ เพื่อแจ้งนโยบายเพิ่มเติมนะครับในโครงการช่วยเหลือทางทหารในการเสนอขาย F สิบหก Block เจ็ดสิบ ของบริษัท Lockheed Martin ให้กับประเทศไทยนั้นเพิ่มเติมครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้บอกครับว่ามีการยื่นหนังสือให้กับทางนายกเศรษฐาทวีสินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกันนี้เอกอัครราชทูตสหรัฐนะครับยังได้เชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปสหรัฐด้วยนะครับ ซึ่งแบบว่าประมาณแบบเออเดี๋ยวไป ดูเครื่องกันที่อเมริกาไหมพี่บอกว่าของผมดีกว่านะเอออะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงการประชุมที่สิงคโปร์เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานะครับนายลอยออสตินรัฐมนตรีสหรัฐนะครับได้ร่วมหารือทวิภาคีกับนายสุทินนะครับพร้อมเสนอโปรแกรม โฟร์ จี Military Financing นะครับหรือว่า เอฟ เอ็ม เอฟ นั่นเองซึ่งอันนี้เราก็น่าจะได้ยินกันมาบ้างแล้วว่าอเมริกานะครับเขาเสนอมาให้เราว่าให้กู้ยืมดอกเบี้ยต่ำระยะยาวนั่นเองซึ่งก็สร้างหนี้ให้กับประเทศอีกแล้วนะครับถ้าเราตกลงในข้อเสนอนั้นซึ่งเป็นการมอบเงินช่วยเหลือนะครับแก่รัฐบาลประเทศพันธมิตรเพื่อใช้ในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารและฝึกอบรมที่สหรัฐอเมริกาแต่ทว่าประสบปัญหานะครับการขาดแคลนงบประมาณแต่มีความจำเป็นในการพัฒนาขีดความสามารถทางทหารนะครับจากเดิมที่มีการลดราคา เอฟ สิบหก เนี่ยลงไปแล้วแต่ก็จะให้ผ่อนชำระระยะยาวอีกเก้าปีซึ่งมีดอกเบี้ยนะครับต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้นะครับก็ลดไปอีกลดไปอีกลดไปอีกจนปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ สองจุดห้า หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะใครที่ชัวร์ตัวเลขก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยซึ่งรอบนี้นะครับต่ำกว่ารอบอื่นๆที่กำหนดไว้เลยและเป็นระยะเวลาที่ผ่อนยาวกว่าการจัดซื้อปกตินะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาจะอนุมัติให้กับประเทศที่ใกล้ชิดเออนะครับมีการรายงานว่าในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณนะครับปี หกแปด ได้บรรจุรายละเอียดโครงการผูกพันงบประมาณในปีแรกนะครับวงเงิน สามจุดห้า พันล้านบาทจำนวน สี่ โครงการซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับเป็นงบประมาณจัดซื้อเครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทนนะครับก็คือฝูงหนึ่งศูนย์สองที่ได้ปลดประจำการไปแล้วก็คือต้องซื้อฝูงใหม่เข้ามาทดแทนนั่นเองซึ่งเอกสารงบประมาณนี้ไม่ได้แบ่งเป็นรายการนะครับว่าโครงการใดบ้างทั้งนี้นะครับก็จะนำเข้าไปสู่ชั้นกรรมาธิการวิสามัญในช่วงเดือนกรกฎาคมก่อนลงมติวาระที่สองและวาระที่สามต่อไปครับซึ่งทำให้ระหว่างนี้นะครับประเทศผู้ผลิตเครื่องบินรบทั้งสองสัญชาติเนี่ยก็คือ saab จาก sweden นะครับผู้ผลิตเครื่องบิน Gripen F และ Gripen E นะครับแล้วก็บริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกาผู้ผลิต เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ นะครับซึ่งกองทัพอากาศไทยให้ความสนใจไว้นะครับในสองเครื่องนี้ต่างเร่งข้อเสนอนะครับเพื่อเพิ่มเติมให้กับการชนะในโค้งสุดท้ายนี้ซึ่งคณะกรรมการนะครับรวบรวมข้อมูลต่างๆที่พลอากาศเอกเสกสรรคันธาเสนาธิการทหารอากาศนะครับซึ่งเป็นประธานในการจัดซื้อแหละแล้วก็เป็นประธานในการแถลงผลการสรุปว่าเครื่องบินแบบใดได้ลำดับที่หนึ่งและลำดับที่สองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าคือ Gripen อันดับที่หนึ่งแล้วก็ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ นะครับอันดับที่สองแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจนะครับว่าทางผู้ใหญ่หรือว่านายกหรือว่ารัฐมนตรีนะครับเขาจะเลือกอะไรเขาบอกว่าขอรอเอกสารจากบริษัทนะครับของทั้งสองฝ่ายนะครับส่งมาให้มันดีมากที่สุดเหมือนที่นายกบอกว่ารอ offset นะครับรอ offset ให้มันดีกว่านี้อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งกองทัพอากาศก็จะให้คณะกรรมการคัดเลือกนะครับแบบขั้นสุดท้ายทั้งนี้นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาคัสวอลลันเบิร์กนะครับประธานกลุ่มบริษัท saab นะครับได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าได้คุยกันหลายเรื่องรวมถึงเครื่องบิน grippen ด้วยนะครับโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเมืองดาวอสอีกครั้งและอาจจะเป็นการจัดฟอรัมเล็กๆนะครับระหว่างไทยกับ sweden ในการนำบริษัทที่เกี่ยวข้องสองบริษัทนะครับมาพูดคุยกันว่าจะพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกันได้หรือไม่พร้อมทั้งยังระบุว่าในกรณีของ เอฟ สิบหก ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าซื้อก็ต้องมาพัฒนาในประเทศไทยได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือการต่างตอบแทนกันนั่นเองซึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของนายกนะครับที่ไปต่อรองกับเขาว่าเออถ้าเราซื้อเครื่องบินของใครมาแล้วเนี่ยเราจะมาร่วมกันพัฒนาได้หรือไม่นะครับซึ่งเผลอๆไทยก็อาจจะมีเครื่องบินรบเป็นของตัวเองก็ได้นะครับถ้าเกิดสองบริษัทนี้ยอมมาจับมือพัฒนากันในไทยนะครับซึ่งคำว่าพัฒนาในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าการพัฒนาอะไรแค่เล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าการอัปเกรดอะไรเล็กๆน้อยๆคือการพัฒนาและการสร้างเครื่องบินนะครับถ้าเกิดนายกเราไปต่อรองได้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับให้กับพี่โย่งนายกเศรษฐาทวีสินเราว่าทำได้ดีมากครับซึ่งมาถึงทุกวันนี้นะครับเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับนายกรัฐมนตรีได้แถลงการนะครับในทำเนียบรัฐบาลนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้านะครับของการอนุมัติเกี่ยวกับงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับเมื่อมีการถามรายงานว่ารัฐบาลอยากจะได้อะไรแลกเปลี่ยนหรือเปล่าจากการซื้อสินค้าอะไรพวกนี้รัฐบาลบอกว่าก็แน่นอนว่าต้องมีการต่อรองและมีอะไรแลกเปลี่ยนให้มันดีกว่านี้นะครับเพราะว่าโครงการจัดซื้อเครื่องบินรบระหว่าง Gripen E จาก sweden และ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ จากอเมริกานี้ก็ต้องมีการพูดคุยกันและก็มีการตอบแทนทางการค้าหรือว่า Offset Policy นั่นเองครับที่ไม่ใช่แค่การต่อรองราคาเพียงอย่างเดียวไม่อยากจะคุยเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับโดยเฉพาะการพูดคุยเรื่องการอนุมัติเอาหรือไม่เอาต้องครบและสรุปเลยซึ่งเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับนายกบอกว่าเขานั้นได้โทรไปพูดคุยกับเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยแล้วว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ ที่จะนำมาเสนอขายนี้ต้องมี Offset Policy นะครับพร้อมกับราคามาด้วยเพื่อเตรียมพิจารณาคู่กันกับ Gripen E เพื่อตัดสินใจอีกครั้งนะครับนอกจากนี้นักข่าวยังถามไปอีกว่ายังคงให้เวลาต่อไปใช่หรือไม่ภายหลังกองทัพอากาศได้สรุปผลนะครับว่า Gripen E ชนะ เอฟ สิบหก ไปแล้วนายกบอกว่าผมยังไม่สรุปผมยังสรุปไม่ได้เพราะยังไม่มี Offset Policy มาก็พยายามทำให้เร็วที่สุดดังนั้นสองบริษัทก็ต้องเต็มที่เพราะไม่ใช่เงินเล็กๆน้อยๆซึ่งต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนให้คุ้มค่าที่สุดก็ขอความเห็นใจแล้วกันตรงนี้ว่ามันต้องดูให้ดีเมื่อถามว่ามีการกำหนดระยะเวลาหรือไม่นายกเศรษฐาทวีสินนะครับบอกว่าผมไม่ทราบจริงๆในเรื่องนี้จำเป็นเร่งด่วนขนาดไหนแต่ยืนยันว่าหากยังไม่มีความพร้อมข้อมูลไม่ครบก็ยังไม่ซื้อนั่นเองหรือว่านายกแกจะเอางบไป ลงทุนในการก่อร่างสร้างหนี้ไอโครงการ Digital Wallet ก่อนหรือเปล่านะอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันเพื่อนๆว่าไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยว่านายกอาจจะดันงบนะครับในส่วนนี้นะครับของทั้งกองทัพเรือที่ว่าจะซื้อเรือดำน้ำนะครับแล้วก็งบกองทัพอากาศที่ว่าจะจัดซื้อเครื่องบินรบอาจจะแบบงึบไว้ก่อนหรือเปล่าเพื่อเอาไปแจกจ่ายให้ประชาชนนะครับคนละ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งนั่นก็เป็นการก่อร่างสร้างหนี้ให้กับประเทศไทยเราอีกแล้วเพราะว่าในช่วงนี้นะครับก็มีการประชุมกันบ่อยเหลือเกินเกี่ยวกับโครงการนี้ซึ่งถ้าเอาเงินและหนี้เหล่านั้นนะครับมาใช้มันก็จะทำให้ประเทศไทยเราขาดดุลได้นั่นเองซึ่งอาจจะต้องแบบไปดึงงบตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมานะครับเพื่อมาทำให้โครงการโก้หรูสวยหรูของพี่โย่งเราได้สำเร็จหรือเปล่าซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วนะครับในนโยบายทำลายชาติใน อี พี แรกๆเลยลองไปฟังกันได้ว่าโครงการนี้มันทำลายชาติยังไงนะครับซึ่งกองทัพอากาศนะครับพลอากาศเอกพันธ์ภักดีวิจิตรพัฒนากุลผบทอเปิดเผยถึงความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับการจัดซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่ภายหลังที่ทั้งสองฝ่ายนะครับได้ประชุมกันนะครับซึ่งผบทอบอกว่าตอนนี้หนักใจอย่างมากเพราะว่าการจะจัดซื้อนี้มันไม่ใช่เพียงแต่กองทัพอากาศและหน่วยผู้ใช้เพียงเท่านั้นมันต้องดูไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงนะครับการที่นายกนะครับจะได้มีความสัมพันธ์และก็ offset policy หรือว่าการค้าระหว่างประเทศหรือว่าข้อแลกเปลี่ยนข้อชดเชยนะครับที่เราจะเสียเงินส่วนนี้ออกไปนะครับเพื่อว่าให้ไทยได้ประโยชน์อะไรกลับเข้ามาถ้าเรามองในมุมเศรษฐกิจหรือว่ามองในมุมการตลาดนะครับความคิดของนายกก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าการที่เราจะจัดซื้อเครื่องบินของอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องดูว่าไอ้เครื่องบินเหล่านั้นมันคุ้มค่าต่อการใช้งานมากแค่ไหนนะครับซึ่ง ไอ้ส่วนเนี้ยแน่นอนว่า Gripen มันคุ้มค่ามากกว่าเพราะราคาที่ถูกกว่านะครับและก็ออปชันที่เยอะกว่าส่วน เอฟ สิบหก มันราคาที่แพงกว่าแต่ทว่ามันมีความสัมพันธ์กับอเมริกาอย่างไงล่ะเราซื้อตรงนั้นนะครับเราไม่ได้แค่เครื่องบินเรายังได้ความสัมพันธ์และความไว้ใจจากอเมริกาเพิ่มขึ้นอีกด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่นั่นแหละครับที่นายกบอกว่าขอรอ offset policy คือการค้าระหว่างประเทศหรือว่าการแลกเปลี่ยนการชดเชยนะครับที่เราต้องเสียเงินนับหมื่นหมื่นล้านเนี่ยให้กับประเทศสองประเทศนั้นว่าไอ้สองประเทศนั้นจะคืนดุลอะไรให้เรากลับมาบ้างถ้ามองกันตามหลักเศรษฐศาสตร์หรือว่าทางการค้าอะไรพวกนี้ก็ต้องยอมรับว่าไอ้ offset policy ที่นายกกล่าวนะมันดีจริงๆมันจำเป็นนะครับแต่ถ้ามองความมั่นคงและเรื่องของกองทัพนะครับนายกทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเพราะเครื่องบินที่เอามาใช้นะครับมันคือการเอามารักษาอธิปไตยน่านฟ้าไทยนะครับไม่ใช่การค้าหรือว่าการแลกเปลี่ยนการเทรดอะไรต่างๆมันคือการที่จะมีความมั่นคงและศักยภาพของกองทัพอากาศไทยนั่นเองซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ต้องดูกันอีกว่า นายกเขาจะเอ็นเอียงไปทางไหน เพราะหน่วยผู้ใช้และทอ ตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อ Gripen นะครับ ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่านายกนะครับก็ยังไม่ตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น แต่ส่วนที่ว่านายกจะเอ็นเอียงไปทางอเมริกานะครับ ผมว่าก็มีส่วนเหมือนกัน แต่ก็ไม่น่าจะเต็มร้อย น่าจะเอางบมาดัน Digital Wallet ของตัวเองซะมากกว่า แต่ผมมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่เพื่อนๆน่าจะต้องอึ้งตะลึงกันไปเลยกับเรื่องนี้ ซึ่งใครหลายๆคนก็น่าจะเคยได้เห็นหรือเคยได้ยินอยู่แล้วแหละ เพราะว่าทางบริษัท Lockheed Martin ครับ เขาได้ออกมาโพสต์ด้วยตนเองเลย เมื่อสองวันที่ผ่านมา เขาบอกว่าบริษัทของเรารู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก ที่จะได้มีการสืบทอดมรดกของเราในการส่งมอบมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย ผ่านข้อเสนอที่มีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่ง สร้างความร่วมมือถึง สี่สิบ ปีของการเสนอขาย เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง ของประเทศไทยในการจัดส่งไปให้จากบริษัท Lockheed Martin นั้น ซึ่งนะครับบริษัท Lockheed Martin บอกว่าถ้าเราขาย เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ ให้กับไทยแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรอีกบ้างนะครับ บริษัท Lockheed Martin บอกว่าเราจะมีการพัฒนาและวิจัยนะครับเครื่องบินไปด้วยกับไทย และได้มีการฝึกอบรมวิศวกรการบินและอวกาศขั้นสูง คือต้องส่งเจ้าหน้าที่นะครับไปเรียนแล้วก็ไปศึกษาที่อเมริกานะครับเกี่ยวกับวิศวกรรมการบินนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการพัฒนาแรงงานการผลิตนะครับ ซึ่งเฮ้ยดูเหมือนว่าเขาจะมาตั้งฐานที่บริษัทที่ไทยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ซึ่งนอกจากนั้นยังบอกว่าการอัปเกรด Data Link ขั้นสูงนะครับ คืออาจจะแบบว่าให้เราใช้ Data Link เป็นของตัวเองไปเลยหรือเปล่า ไม่ต้องขออนุญาตหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ที่บริษัท Lockheed Martin เขามาเปิดเผย เขาใส่มาเพียงแค่หัวข้อนะครับ เขาไม่ได้ลง detail มาให้นะครับ ซึ่งนอกจากนั้นเขาบอกว่ายังมีการอบรมการบำรุงรักษาเครื่องบิน fighter นั่นเองก็คือส่งเจ้าหน้าที่ที่ว่าจะทำงานกับเครื่องบิน เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ เนี่ยเข้าไปเรียนที่อเมริกานะครับ แล้วก็กลับมาพัฒนามาใช้งานมาซ่อมแซมที่ประเทศไทยต่อไปได้ ซึ่งในโอกาสนี้นะครับเขาบอกว่ายังเป็นการจัดหาห่วงโซ่อุปทานที่ไทยนั้นต้องการอย่างยิ่ง ซึ่งเราต้องการหรือเปล่าเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และสุดท้ายนะครับ บริษัท Lockheed Martin เขาบอกว่าความสามารถในการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเองก็คือถ้าเกิดคุณซื้อของเราเราก็จะพัฒนากับคุณร่วมกันกับคุณนะครับ ไปอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับ บริษัท Lockheed Martin ได้มาโพสต์อีกครั้งหนึ่งพบกับ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง เครื่องบินรบที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นเครื่องบินรบที่ดีที่สุดเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศของประเทศไทย เออ เอาดิครับ เขาออกมาเปิดตัวขนาดนี้แล้ว ทอไทยว่ายังไง หรือว่านายกแอบไปดีลลับกับบริษัท Lockheed Martin แล้วว่าจะซื้อ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดเผยต่อประชาชีในประเทศ เอายังไง เอายังไง เอาให้ชัดครับ เรื่องนี้ต้องเอาให้ชัดนะครับ นอกจากนั้นนะครับ Lockheed Martin ยังบอกอีกว่าความสามารถในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม นั่นก็คือ เอฟ สิบหก Block เจ็ด สิบ การรวมกันระหว่างกองทัพไทยนะครับแบบไร้รอยต่อก็คือแบบอ่ะใช้ เอฟ สิบหก มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถูกไหมมึงก็ใช้ เอฟ สิบหก ต่อไปเลยละกันนะครับมันก็แบบไม่เป็นการขาดห่วงหรือว่าการขาดดุลเครื่องบิน เอฟ สิบหก ในกองทัพไทยนั่นเองและสุดท้ายนะครับการสนับสนุนทั่วโลกเพื่อความพร้อมนั่นก็คือการที่หลายๆประเทศนะครับได้มีการใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก นั่นเองซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดมีปัญหามาเดี๋ยว เอฟ สิบหก ทั่วโลกเนี่ยจะช่วยพี่ไทยเอง อ่าเอาละครับฟังมาถึงจุดนี้เป็นยังไงกันบ้างนี่น่าจะเป็นข่าวดีมากๆนะครับกับแฟนๆ เอฟ สิบหก ที่ว่าเชียร์ เอฟ สิบหก แบบขาดใจดิ้นนะครับซึ่งผมก็ต้องยอมรับว่า เอฟ สิบหก นะครับมันได้ทั้งความสัมพันธ์และความดุดันจริงๆถึงแม้จะเป็นเครื่องบินที่มีข้อแตกต่างเกี่ยวกับออปชันอะไรต่างๆนะครับกับ Gripen ซึ่งไอ้ส่วนตัวนะผมชอบออปชันของ Gripen แหละแต่ถ้าว่าก็ต้องยอมรับว่า เอฟ สิบหก มันดุดันและมันแบบมีประสบการณ์โชคโชนในสนามรบต่างๆนะครับซึ่งมันก็โชว์ให้โลกเห็นแล้วว่า เอฟ สิบหก นั้นเขาได้ใช้รบจริงนะครับแต่ถ้าว่ายูเครนยังร้องขอ Gripen ไปช่วยรบอยู่เลยเออไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมจะอวยแค่ เอฟ สิบหก แล้วกันนะครับในคลิปนี้ซึ่งนี่แหละครับเป็นการออกมาโพสต์ของบริษัท Lockheed Martin ทางทางที่นายกรัฐมนตรีของเรายังบอกว่าเอ่อรอ Offset Policy ของแต่ละค่ายก่อนแล้วกันผมให้คำตอบไม่ได้นะครับให้คำตอบไม่ได้นะครับเออให้ได้ไม่ได้หรือก็ไม่รู้ละครับเรื่องนี้แต่ว่าผู้ใช้และทอต้องการ Gripen ถึงแม้ว่าจะเอา เอฟ สิบหก มาก็ตามก็ยินดีครับผมก็ยินดีได้ทั้งหมดแหละว่าอ่ามันก็ดีทั้งสองค่ายนั่นแหละครับแต่ถ้าว่าอะไรต่างๆของ Gripen น่ะผมว่ามันก็ยังดีกว่าอ่า เอฟ สิบหก ไงซึ่งประเทศไทยเรานะครับก็เบี้ยน้อยหอยน้อยงบไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ Gripen ก็คือถือว่าตอบโจทย์มากกว่าแต่ถ้าเกิดนายกอยากได้ความสัมพันธ์กับอเมริกาไปจัดเครื่องบิน เอฟ สิบหก มาอันนี้ก็ไม่แปลกแต่ขออย่างเดียวครับอย่าสร้างหนี้ให้ประเทศเพิ่มมากไปกว่านี้อีกเลยเพราะแค่นี้ประเทศไทยเราครับก็หายใจจะไม่ออกจากกองหนี้กันอยู่แล้วหรือไม่อาจจะไม่ได้ทั้งสองเครื่องบินสองรุ่นนี้เลยและเรือดำน้ำก็อาจจะไม่ได้ด้วยเพราะว่านายกเอาเงินไปผลาญกับนโยบายทำลายชาติหรือไอ้นโยบาย หนึ่งหมื่น บาท Digital Wallet นั่นแหละครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวเรื่องนี้ก็เสนอมุมมองวิเคราะห์มุมมองของตัวเองและก็คอมเมนต์ลงมาพูดคุยกับผมได้นะครับเพราะว่านี่ก็คือมุมมองของผมที่ผมได้เปิดอกพูดคุยกับเพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆมีมุมมองยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดคุณคิดว่าเรื่องราวเรื่องนี้น่าสนใจเรื่องราวเรื่องนี้ดีก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนของคุณได้รับชมรับฟังกันด้วยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ผมจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในต่อไปข้างหน้า เออเอาละครับ Lockheed Martin เขาออกมาโพสต์ขนาดนี้แล้วมันน่าจะเป็นข่าวดีของแฟนๆ เอฟ สิบหก ละครับซึ่งถ้าเกิดได้ เอฟ สิบหก มาจริงๆก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวก เอฟ สิบหก ทุกท่านกันด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามขออย่างเดียวครับอย่าไปสร้างหนี้ให้กับประเทศไทยเพิ่มมากไปกว่านี้อีกเลยนะครับพี่โย่ง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?